กลับมาแล้วนะคะสำหรับการจัดงาน Money Expo หรือว่ามหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ปีนี้ต้องบอกว่าจัดขึ้นในช่วงจังหวะระยะเวลาที่พอดีเลยนะคะ พอดีกับภาวะเศรษฐกิจที่ในขณะนี้อาจจะต้องการการฟื้นฟูนะคะเพื่อมากระตุ้นการเศรษฐกิจ หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้น อัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ แน่นอนนะคะว่าทิศทางเป็นแบบนี้เราจะมีวิธีการวางแผนทางด้านของการเงินการลงทุนอย่างไรกันบ้าง ดังนั้นค่ะต้องไปหานะคะผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินการลงทุน รวมไปถึงการรับฟังสัมมนาดีๆ เพื่อวางแผนทางด้านของการเงินการลงทุนไปพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับงานมหกรรมการเงินครั้งที่ ยี่สิบสอง กรุงเทพนะคะ Money Expo สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็เราจะพบกันในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีนะคะ ปีนี้เราจัดภายใต้ธีม Wealth to Wellness ค่ะ ก็จะเต็มอิ่มกับโปรโมชั่นทางการเงินการลงทุนครบวงจรทุกรูปแบบสินเชื่อทุกประเภทนะคะ ของ่ายอนุมัติไวดอกเบี้ยต่ำเงินฝากเงินออมดอกเบี้ยสูงพิเศษ แล้วก็แนะนำการลงทุนเปิดพอร์ตไวได้ทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นคริปโตนะคะหุ้นหุ้นต่างประเทศนะคะกองทุนอนุพันธ์ทองคำนะคะพบกับการลงทุนควบคู่กับความคุ้มครองได้ด้วยบริการของประกันนะคะประกันชีวิตประกันภัยประกันสุขภาพนะคะและที่ขาดไม่ได้ก็คือสามารถหาความรู้เรื่องการเงินการลงทุนได้ตลอดทั้งงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนในรูปแบบใหม่นะคะ Digital Asset นะคะ Cryptocurrency เอ็น เอฟ ที นะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางการลงทุนต่างๆนะคะได้จากทั้งเวทีสัมมนาแล้วก็เวทีเวิร์กช็อปของงานตลอด สี่ วันเต็มให้ตั้งตารอคอยกันได้เลยค่ะ ปีนี้โปรโมชั่นมาแรงคึกคักมากเลยนะคะก็ขอมาลงรายละเอียดกันที่โปรโมชั่นของในส่วนสินเชื่อบ้านก่อนสำหรับคนที่กำลังรออยู่นะคะมีแน่นอนนะคะกับสินเชื่อบ้านกรุงศรีนะคะอัตราดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะให้นานถึง สาม เดือนค่ะสินเชื่อบ้านของธนาคารออมสินนะคะอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้นานถึง หนึ่ง ปีค่ะยังมีสินเชื่อบ้านบัวหลวงนะคะอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยและมีบัวหลวงสินทรัพย์พร้อมขายนะคะอัตราพิเศษพร้อมดอกเบี้ยอัตราพิเศษด้วยค่ะธนาคารกสิกรไทยนะคะก็มีสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยพิเศษเช่นกันนะคะและยังมีทรัพย์ เอ็น พี เอ ลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน หก เดือนกู้ได้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะธนาคารกรุงไทยนะกับสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะฟรีค่าธรรมเนียมนะคะและยังมี เอ็น พี เอ Birthday Sale นะคะลดราคาขายสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะยังมีธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะกับสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทรัพย์ เอ็น พี เอ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง ยี่สิบสี่ เดือนค่ะธนาคารไทยพาณิชย์นะมีสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านอัตราดอกเบี้ยต่ำ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฟื้นฟูธุรกิจเดิมนะหรือว่าก่อตั้งธุรกิจใหม่นะเรามีสินเชื่อเพื่อธุรกิจด้วยนะมาดูกันที่ในส่วนของธนาคารกรุงไทยนะกับสินเชื่อฟื้นฟูเพื่อธุรกิจนะคะอัตราดอกเบี้ยต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ นะนาน สอง ปีแรกผ่อนนานถึง สิบ ปีค่ะธนาคารไทยพาณิชย์นะกับสินเชื่อ เอส เอส เอ็ม อี นะคะอัตราดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สาม เดือนแรกเลยค่ะธนาคารออมสินนะกับสินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะคะอัตราดอกเบี้ยต่ำ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้นานถึง สอง ปีค่ะมีธนาคาร Exim Bank นะคะกับสินเชื่อ Exim Jump Start นะอัตราดอกเบี้ยต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ ในปีแรกวงเงินสูงสุดถึง ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ นอกจากในส่วนของธุรกิจแล้วนะคะก็ยังมีในส่วนของสินเชื่อบุคคลด้วยนะคะใครที่กำลังมองหาสินเชื่อนะคะเสริมสภาพคล่องอยู่ก็มีของธนาคารกสิกรไทยนะคะกับสินเชื่อเงินสดทันใจนะคะอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นานถึง สามสิบ วันเลยค่ะธนาคารไทยพาณิชย์นะคะกับบัตรกดเงินสด Speedy Cash นะอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นานถึง สาม รอบบัญชีค่ะแล้วก็ยังมีบริการให้การตรวจเครดิตบูโรฟรีได้ที่งานอีกด้วยค่ะ ใครที่กำลังรอในเรื่องของเงินฝากอัตราดอกเบี้ยสูงนะมีให้เลือกใช้บริการกันได้แน่นอนภายในงาน Money Expo ครั้งที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะขอยกตัวอย่างโปรโมชั่นกันที่ของธนาคารออมสินก่อนเลยนะคะกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ หนึ่งร้อยเก้า นะคะอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดนะคะสูงสุดที่ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะกับเงินฝากหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะคะอันนี้สามารถลุ้นรางวัลได้ด้วยรางวัลสูงสุดมูลค่า หนึ่งล้านบาทค่ะ ประกันนะคะนอกจากจะเป็นการออมแล้วยังควบคู่กับการคุ้มครองชีวิตและสุขภาพด้วยนะมาดูโปรโมชั่นกันนะคะกับทิพยประกันภัยค่ะเลือกแผนประกันภัยนะรับส่วนลดเบี้ยสูงสุดถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนค่ะเมืองไทยประกันชีวิตนะคะจ่ายเบี้ยตามเงื่อนไขนะคะรับของสัมมนาคุณนะทองคำแท่งหนัก สิบ บาทนะ iPad Air นะหรือว่า Apple Watch และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะอันนี้สามารถตรวจสอบเงื่อนไขและใช้บริการกันได้ที่งานเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากหาความรู้เรื่องของการเงินการลงทุนนะอย่าพลาดนะกับสัมมนายกตัวอย่างหัวข้อนะอ่านเกมโลกคริปโตเปิดเทคนิคลงทุนสู่ตลาดหมีนะโดย Bitkub นะ CryptoMine นะ CrowdSec Asia และ เอส ซี บี เอส ค่ะนอกจากนี้ยังมีในหัวข้อรู้จัก Destiny Token นะเมื่อบุพเพสันนิวาสการลงทุนและภาพยนตร์มาเจอกันโดยธนาคารกสิกรไทยนะคะมีในส่วนของบทบาทของเทคโนโลยีบล็อกเชนกับอนาคตของระบบการชำระเงินโดยสบายเทคโนโลยีนะคะวางแผนซื้อบ้านอย่างชาญฉลาดโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะและอื่นๆอีกมากมายซึ่งเราสามารถติดตามตารางข้อมูลกิจกรรมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โป ดอท เน็ต หรือว่าทาง Facebook Fanpage ของ MoneyExpo ค่ะ แนะนำโซนพิเศษของปีนี้ด้วยนะคะที่มาใน โซนชื่อว่า Health and Wellness นะเพื่อให้เข้ากับธีมของการจัดงาน Wealth to Wellness ของเรานะเป็นโซนที่มีสินค้าและบริการเรื่องของสุขภาพนะรวมถึงเวทีให้ความรู้ในด้านของสุขภาพสำหรับผู้ที่สนใจด้วยใครที่รักสุขภาพก็ติดตามกันได้นะคะสร้างสีสันกันอีกครั้งนะโดยแฟนๆสามารถรอพบคุณกราฟนะคะได้ที่บูธของธนาคารกรุงเทพและคุณตู่ภพธรได้ที่บูธของธนาคาร Exim ภายในงานอีกด้วยค่ะสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้เลยที่ Facebook ของผู้จัดงานนะที่ Facebook Money Expo นะหรือว่าที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โป ดอท เน็ต ค่ะโดยผู้ที่ต้องการมาที่งานและเข้างานได้โดยสะดวกสบายนะสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม ค่ะและท่านที่มาที่งานนะคะนอกจากทำธุรกรรมแล้วนะคะยังจะได้ลุ้นรับรางวัลใหญ่อีกด้วยนะโดยทุก ห้าพัน บาทนะของยอดธุรกรรมภายในงานมหกรรมการเงิน Money Expo ครั้งที่ สิบสอง ของท่านนะคะจะสามารถแลกสิทธิ์เป็นมีคอยได้หนึ่งเหรียญนะคะและเมื่อสะสมมีคอยได้ครบนะท่านจะสามารถลุ้นรับรางวัลใหญ่นะของงานก็คือรางวัล ไอโฟน สิบสาม ไปครองอีกด้วยค่ะก็ขอเชิญชวนนะทุกท่านนะมางานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบสอง นะครั้งที่ ยี่สิบสอง ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงินการลงทุนเลยนะพบกันในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้นะที่ Challenger Impact เมืองทองธานีเวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มนะคะมาได้กัน สี่ วันเต็มๆนะคะพบโปรโมชั่นดีๆต่างๆจากธนาคารและสถาบันการเงินทุกประเภทมากมายค่ะ
งานจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็ไปเจอกันได้ที่
ค่ะ
Impact เมืองทองธานีนะครับ มีทั้งบูธของสถาบันการเงินต่างๆนะครับ มีคริปโตเคอเรนซีแล้วก็แน่นอนมีงานสัมมนาดีๆให้รับชมรับฟังกันตลอดด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆด้วยนะคะ ไปร่วมงานกันนะคะ รอเจอกันที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันนะคะ สิบโมงห้านาทีเป็นต้นไป วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ